ไปดีๆไปดีๆแม่จะเดินนี่
อืม กัดแม่ได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ rung record นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามา renovate ห้องนะคะ ทาสีห้องใหม่นะคะ แล้วก็เราจะมาปูพื้นกระเบื้องยางใหม่ด้วยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะ renovate ห้องหรือว่าปรับปรุงห้องเก่านะคะ ตามเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นอุปกรณ์สิ่งจำเป็นที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere. I'm not looking for trouble. Let's go where other than here, somewhere.
ตอนนี้นะคะเราก็ทาสีผนังเนี่ยเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ติดม่านแล้ว ขอบผนังข้างล่างอ่ะมันเป็นไม้ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าปลวกกินนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมารื้อไม้ที่เขาปูขอบออกหมดละ ก็ฝากไว้ให้ตรวจสอบดีนะคะ เวลาซื้อบ้านมือสองนะ มันเป็นคราบที่ปลวกเคยอยู่นะคะ สีเรานะคะ ก็จะผสมกับน้ำเปล่าเนาะ สัดส่วนนี่คือ กะเอานะคะเพื่อนๆ ไม่ข้นจนเกินไปไม่ทายากมากเนาะ เพราะสีเราสามารถทาซ้ำสองสามรอบได้นะคะ เขายังไม่เนียนอ่ะ เดี๋ยวเวลา เขาแห้งอ่ะ เขาจะเนียนเองนะ อันนี้ลองจุ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราจะมาแปะกาว ขอบเขาจะได้คมแล้วก็ไม่เลอะนะคะ เราก็จะใช้แปรงสีฟันแบบนี้นะคะ จะเอามาเก็บตามขอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นปูนเอาไว้โป๊นะคะ คือเขาจะทำมาสำเร็จรูปแล้วนะคะ ไอตัวบัวงัดออกอะค่ะ มันก็จะเป็นรูๆ อุดรูเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทาสีทับอีกทีเนาะ เดี๋ยวเราก็รอสีแห้งแล้วก็รอที่เราโป๊ปิดรูแห้งแล้วก็จะลงสีรอบที่สองนะคะ หลังจากที่ทาสีซ้ำรอบสองแล้วนะคะ ก็ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอกเทปที่แปะไว้กันนะคะ เมื่อกี้เราวัดมาแล้วนะคะ ห้องนี้ก็มีขนาดอยู่ที่สามคูณสามจุดห้า ก็จะตกอยู่ที่ไม่เกิน สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นกระเบื้องที่เราสั่งมาเนี่ย กล่องหนึ่งเขามีมีทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นนะคะ ปูได้ ห้า ตารางเมตรนะคะ แต่ห้องเราก็คือ สิบเอ็ด ตารางเมตร เราก็เลยสั่งมาทั้งหมด สาม กล่องนะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องยางที่หนา สอง มิลนะคะ ตกที่เราสั่งมาตกกล่องแล้วประมาณ พันต้นๆนะคะ ข้อดีของกระเบื้องยางนะคะ ที่เขาหันมาใช้กันตอนนี้เพราะว่าค่อนข้างทน แล้วก็กวาดได้ถูได้ทำความสะอาดโดนน้ำได้ปกติ ยิปซัมแบบนี้นะคะ ผงสองส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน ไหนมาดูดิ ตัวไหน เออ หลังจากที่เรารอให้ ยิปซัมที่เราปรับระดับพื้นแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาลงกาวกันนะคะ เพื่อที่จะปูกระเบื้องยาง ก็เดี๋ยวเกลี่ยให้ทั่วห้องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราจะติดทีเดียวเนาะ ทาบางๆนะคะ ไม่ต้องทาหนามาก แล้วเดี๋ยวทิ้งกาวสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้กาวเขาพอมีความหนืดๆ เดี๋ยวเรามาตัดกระเบื้องยางนะคะ หนึ่งต่อสามนะคะ วันนี้ที่จะทำการปูนะคะ นี่นะคะ ก็จะหักแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อกระเบื้อง นี่ก็คือจะเรียงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ การเข้ามุมนะคะ วัดมุมแต่ละข้างนะคะ ลงบนพื้นกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะเราจะได้ตัดนะคะ
Close my eyes and drown out sound.
It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere else.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้คือเราก็ปูพื้นทั้งห้องเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ยิงซิลิโคนแล้วก็จะเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ คนคุมงานนะคะ ตอนนี้มารอตรวจงานแล้ว
Somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here, somewhere else.